สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับผม ครับ มาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้อง กับบรรยากาศตอนเที่ยงๆ นะครับ มาพี่น้อง มื้อนี้ได้ก้อยเนื้อมาฝากพี่ต้อนน้องนะครับผม มาแซ่บๆ กับบ่าวแดง ซกเล็ก ซกเล็กครับมื้อนี้ มาเฮ็ดงานครับพี่น้อง เอาบรรยากาศอยู่โรงงานนี่แหละมื้อนี้ครับ ต้องขอโทษขออภัยนำผู้บ่กินดิบนะครับผม เอาแบบสดเลือดโลดมื้อนี้ครับ มาตรฐาน แมงวันก็ไวอีหลีนะครับ มานั่งปุ๊บ มาปั๊บเลยครับ บ่าวแดงต้องขอโทษขออภัยนำผู้บ่กินดิบนำนะครับ บรรยากาศข้างหลังสนามฟุตบอลครับพี่น้อง งามงาม ขมอำลำเลยครับพี่น้อง ข้าวก็ซื้อเพิ่นมาครับ ชกเล็กครับพี่น้อง หอมหอม ซอยตะไคร้ใส่พร้อมนะครับ ลมแฮงแฮงพี่น้อง ลมแฮงเลยครับมื้อนี้ ข้าวก็จะติดมือแน่นะครับ เป็นข้าวเย็นครับ บ่าวแดงซื้อมาก็แต่เช้า แต่ว่าก้อยนี่สดๆ เลย บ่าวแดงสั่งให้เพิ่นเอามาส่งครับ โอ้ ข้าวนี่เหนียวสมชื่อเลยครับ โอ้ สุดยอดเลยพี่น้อง เบิ่งอัดลูกโดดกันครับ สองโลด ข้าวเหนียวสองห่อพอดีอิ่มครับ อู้ ลมครับพี่น้อง <laughs> ธรรมชาติดี เย็นเย็นครับมื้อนี้ บ่ฮ้อนนะครับ แดดอยู่แต่ว่าบ่ฮ้อนครับ บรรยากาศข้างหลังแดดอยู่แต่ว่าบ่ฮ้อน อากาศพอดีเลยมื้อนี้ครับ มีลมพัดวีวีเลย สำหรับคลิปนี้บ่าวแดงก็พาพี่มาพาน้องมากินซกเล็กนะครับ ก็คือก้อยร้อยเลือดนั่นแหละ คันสิว่าก็ได้ เอาบรรยากาศสนามฟุตบอลโรงงานมาฝากพี่ฝากน้องงามๆ เลยครับผม สำหรับคลิปนี้บ่าวแดงก็ต้องขอฝากพี่ฝากน้องนะครับผม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวแดงก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนนะครับผม คลิปหน้าพบพ้อกับบ่าวแดงใหม่ครับผม สวัสดีครับ